การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีเพื่อนรักคู่หนึ่งที่ดูไม่น่าเป็นไปได้แมวและหมาแม้จะต่างกันสุดขั้วแต่สองตัวนี้ก็สนิทกันมากจนใครๆก็งงๆทุกเช้าหมาจะคาบหนังสือพิมพ์ไปส่งให้ลุงสมหมายที่บ้านใหญ่ ส่วนแมวจะคอยตามไปแต่ไม่ได้ช่วยหรอกแค่ไปดูเฉยๆเพราะชอบนั่งอาบแดดพอเสร็จภารกิจทั้งคู่ก็จะไปหาของอร่อยๆในตลาด เจ้าหมาชอบขนมปังที่ป้าข้างบ้านโยนให้ส่วนแมวมันก็ขโมยปลาจากร้านขายปลา หมาเคยห้ามนะแต่แมวแค่มองด้วยสายตากวนๆแล้วบอกว่า ช่วยไม่ได้น่าฉันเกิดมาเป็นแมวฉันก็ต้อง ขโมยปลาเป็นเรื่องปกติ วันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินเล่นกันอยู่ในทุ่งหญ้าก็มีเสียงเมี้ยวเมี้ยว ดังมาจากพงหญ้าแมวหันไปดูพบว่ามีลูกแมวตัวน้อยติดอยู่ในกอหนามมันร้องเรียกให้หมาช่วยทันที หมารีบวิ่งไปโดยไม่ลังเลแม้หนามจะแทงขนและทำให้เจ็บแต่หมาก็ใช้ปากคาบลูกแมวออกมาอย่างนุ่มนวลแมวเพื่อนของหมาเห็นดังนั้นก็ซาบซึ้งมากจึงสัญญากับหมาว่าจากนี้ไปฉันจะไม่ขโมยปลาที่ตลาดอีกแล้ว หมายิ้มแต่ก็อดแซวไม่ได้ โอ้โหวันประวัติศาสตร์แมวจะไม่ขโมยปลาโลกนี้คงสงบสุขแน่ๆถึงแม้จะรักกันแค่ไหนแต่บางวันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างวันหนึ่งแมวเผลอเอาหมอนโปรดของหมาไปนอนหมามาเห็นก็โมโหร้องลั่น แมว นั่นหมอนของฉันนะ แมวกลับมองหน้าหมาด้วยความไม่รู้สึกรู้สาอะไรกันก็ฉันแค่ทดสอบความนุ่มนี่นา หมางอนจนไม่ยอมคุยด้วยทั้งวันแต่ในที่สุดแมวก็มาง้อด้วยการยกปลาซาดีนตัวโตมาให้แม้จะขโมยมาจากตลาดอีกที หมาทำหน้าดุแต่ก็อดหัวเราะไม่ได้แล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม เวลาผ่านไปทุกคนในหมู่บ้านก็เริ่มคุ้นชินกับความเป็นเพื่อนแปลกๆของเจ้าแมวกับ หมาพวกเขาไม่เพียงแต่เล่นด้วยกันแต่ยังสอนกันและกันในเรื่องต่างๆหมาสอนให้แมวรู้จักการแบ่งปันส่วนแมวก็สอนให้หมากล้าทำอะไรนอกกรอบบ้าง แล้วเพื่อนรักคู่นี้ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแม้จะต่างสายพันธุ์ต่างนิสัยแต่ความรักและมิตรภาพของพวกเขาก็ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งเพื่อนแท้ก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันไปซะทุกอย่างตราบใดที่เรายอมรับข้อแตกต่างและช่วยกันเติบโตไปด้วยกันมิตรภาพนั้นก็จะยืนยาว